เริ่มเลยณบัดนี้ณบัดนาวและไม่มีอะไรตลอดไป นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อยู่กับเกม Subway อีกแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่อีกแล้วดิ part แรกเลย เอ้ยไม่ใช่ part แรก ตัวแรกนะครับ ก็ตอนนี้ ผมได้ซื้อตัวละครแทบทุกตัวไม่ใช่ ก็แทบทุกตัวแหละครับ ก็ ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แทบทุกตัวนะครับเหลือแต่ตัวที่ใช้พวก Facebook แล้วก็พวกของต่างๆซื้อนะครับ ผมได้อัพเป็นขั้น3สุดเลยเรียบร้อยครับ ก็ นะก็สเก็ตเหมือนกันครับขั้น3นะครับ ก็ สเก็ตที่ใช้เหรอสเก็ตอะไรวะ สเก็ต นี่สเก็ตนี้ครับ ผมใช้อยู่นะครับเร็วมากเลยนี่เป็นสเก็ต อ๋อนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ ดู quest ซิมีอะไรบ้าง ผมไม่ได้เล่นมันนานนี้มากมายอะไรหรอก ครับก็ตัวที่ผมใช้ก็เป็นตัวแรกเลย ผมเห็นว่าตัวอื่น ไม่หนุกอะผมเลยใช้ตัวแรกครับ บวกสเก็ตเพิ่มสักหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวสักครู่ นะครับ เมื่อกี้ก็ไปฟาร์มเงินมาแป๊บหนึ่งไปฟาร์มกุญแจมานะครับ ก็ จากกุญแจ แป๊บหนึ่ง 30,000 กว่าก็เป็น 40,000 กว่านะครับ ก็ ถามว่าฟาร์มยังไงครับ โอ้ยง่ายๆเลยน้องก็แค่กดเข้าไปในนี้ครับท่าน แล้วก็กดนี่แล้วก็กด yes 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 good idea good idea ถ้ากดเงินก็เอาเงินครับเอาเงินเอากดเข้าไป อย่างนี้ แค่นี้ครับเราก็ได้เงินเป็นล้านเป็นแสนหมื่นพันแล้วครับ โอ้โหง่ายตายง่ายหมูมา โชว์เล่นกันอีกทีบ้างนี่วูบวูบ ตอนนี้มันเท่ดีนะผมชอบตัวนี้นะ เบาเสียงหน่อยเบาเสียงเบาเสียง นะครับเบาเสียงหน่อยเวฟแม่เหล็กอุ้ยแบ่งเอ้ย ผมก็ไม่ได้เล่นโหดแรงหรอกผมก็แค่คนกากๆเองนะครับ อุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแน่แน่น้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บแน่ <laughs> สถิติผมก็ 50,000 กว่ามั้งน่าจะ 50,000 น่าจะอุ้ยสเก็ตไม่ทัน V O V ลึบเว็บ คุณมัน อะไรวะ เพิ่มสักหน่อย ปึ๊บ โอ้โห ยามมา ยามมา จังใดก็บ่ถิ่มกันครับ เก็บตังค์ได้แบบรัวๆ มากครับ ก็ผมก็ไม่มีหน้า ไม่อยากเปิดหน้าให้ใครดูนะครับ ก็งั้นๆ น่ะ เออ ไม่อยากเปิดหน้าให้ใครดู ปึ๊บ เก็บไป คูณ ไปดิยาม ตามไม่ทัน ควาย วิ่งช้า อีอ้วน ผมก็มันอ้วนอยู่แล้ว โอ้โห ไม่ต้องพูด <coughs> นะครับ ก็เจ็บคอนะครับ อยู่เหมือนกัน อันนี้กุญแจครับ เก็บไปเลย ก็เจ็บคออยู่เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> เจ็บมากเลย คอนี่ ไม่รู้จะเจ็บไปไหนครับ คอโคตรเจ็บ กลืนเสลดไม่ลงนะกู อุ้ยยะ แจไปดิครับ โอ้ ผมนี่มัน The Matrix The Matrix ครับ The Matrix ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย ไม่ทันว่ะ แม่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย ปับ โอ้ The Matrix The Matrix วันนี้ก็แค่มาโชว์เล่นๆ เฉยๆ ครับ ไม่ได้อะไรมาก แค่มาโชว์เล่น โอ้โห อะไรวะ อี อุ้ย เก็บคูณสองแม่งไวหาย อะไรอะไรผมก็อัพเต็มหมดนะ ยาก ยาก ยากที่จะรอครับ เอาไปซะ บุ้ม สเก็ตมีตั้ง 900 ไม่ต้องกลัวหรอก จะหมด บู สเก็ต The Matrix ไปเลย The Matrix ย่า ยี่ฮี ว้าว ว้าว สเก็ต The Matrix โย โอ้โห แม่งโคตร The Matrix เลย โอ้โห โคตรเร็ว ไวกับสายฟ้า ไวกับ Accelerate หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่า ต้องถามเขาว่าหรือเปล่าด้วยนะครับ ก็ โอ้ย ทำไมวะ ทำไมต้องถามคำนี้ ไม่เข้าใจ เอาไปซะ The Matrix วู้ นี่ไงหนึ่งดอกไป อุ้ย เก็บทัน ดีที่มีรองเท้าช่วย แม่งเร็วเกินไปไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ย แม่งเร็วเร็วไปเลย ตอนนี้เพิ่งทำการบ้านเสร็จไปนะครับ ก็ฝากถึง Sc Gamer TV นะครับว่า ก็มาดวลกันได้นะซับเฟลว่าใครจะโหด ใครจะไปหรือใครจะกากใครจะเกรียนครับ ฝากถึง channel ครับ Moss Gamer TV นะก็ ไปติดตามเขากันได้นะครับผมยังไม่ให้ลิงก์ครับ เป็นเพื่อนที่เกรียนของผมเองนะครับก็อยู่เรียนเดียวกันแล้วก็ทำคลิปด้วยกันนะครับ ของมอสก็300 sub กว่าแล้วนะครับ ก็มอสเขาทำก่อนเนาะแล้วเขา GTA ครับในโทรศัพท์พวกนี้นะครับแต่ ผมไม่ได้พวก cast อะไรผมก็แค่ 2-3 sub เองนะครับก็ โปรดติดตามกันด้วยนะครับก็วันนี้โอ้ แล้วอีกแล้วเอาไปวะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ยังไม่จบหรอก เอาสัก15 นาทีเนาะพอ เดี๋ยวแม่งอัพโหลดนาน รู้ไหมทำไมผมเอาแค่15 นาที ก็เพราะว่า เหตุผลหนึ่งอย่างครับทาง YouTube เขาเตือนผมมาว่า ให้อัดคลิปแค่นี้นะ15 นาทีนะ ก็ถ้าไม่อัดคลิป15 นาทีก็จะ ลงคลิปไม่ได้ครับ ข้ามเกิน15 นาทีว่างั้นเถอะ จะลงคลิปไม่ได้ครับเพราะ อะไรไม่รู้ครับจะ stream สดก็ stream ไม่ได้ครับ ปกติวันนี้ผมจะมา stream สดนะนี่ ตั้งใจมาเลยนะ stream สด แต่ stream สดซับเวลครับ stream ไม่ได้ไงเข้าใจปะแม่ง โคตรเวน แม่ง โคตรจะ The Matrix อะแบบ เอ้ย stream สดซับเวลไม่ได้อะแบบ อุ้ยแม่ง ว่าจะ stream อยู่นะก็ stream ไม่ได้ อะไรวะอุ้ยอีกแล้วอีกแล้วนะฮะ คนนี้มันรวยจริงๆเรานี่ อีกไปอีก The Matrix The Matrix วับวับบูม แม่งเทพว่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง วืบวืบวืบปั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 บ เก็บไป รัวๆไม่ต้องทำอะไรให้แม่เหล็กมันเก็บ ยังไงก็น่าจะทันอยู่นะ น่าจะ ไม่น่าจะแล้ว โอ้ยแม่เหล็กหมด โอ้ยเกือบ เอาอีกรอบ ก็เบื่อเหมือนกันนะทำอย่างเงี้ย ไอ้ที่อย่างเงี้ยแหละเนี่ยเบื่อโคตรอ่ะ โอ้ย มันเก็บตังค์ไม่ทันครับยังไงก็เดี๋ยวปั๊มได้ครับไม่ต้องห่วง เรื่องตังค์เรื่องอะไรอยู่แล้วครับผมปั๊มได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ นะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตังค์อะไรทั้งหนาครับผมปั๊มได้เลย สถิติสูงสุดครับผม500,000นะครับโอเคครับวันนี้นะครับก็ อัดคลิปอยู่9 นาทีว่ะ9 นาที <coughs> มันเจ็บคอว่ะ ไม่รู้เป็นไร ไปโรงเรียนไม่เจ็บคอโคตรเลย <coughs> เจ็บคอ โอ้ย The Matrix อีกแล้วโอ้ยสเก็ต นี่แรงสัสๆกระโชกกระชาก ชากใจมากครับสเก็ตโอ้ยเต็มอีกแล้วอีดอก เฮ้ยผมไม่ได้เป็นตุ๊ดนะ <laughs> ไม่ได้เป็นตุ๊ดนะครับ ก็ฝากถึง Sc gimther TV ได้นะครับก็ ดวลกันปะล่ะไอ้มอส อยากจะบอกว่าเขาชื่อพัชรพลภูมิแสงนะครับ เขาชื่อพัชรพลภูมิแสงแล้วเขาก็ ชื่อมอสนะครับเรียนอยู่โรงเรียน ปุญจิตวิทยาคมนะครับก็ ไปหาเขาได้นะครับผมก็เรียนอยู่โรงเรียนนั่นแหละ อยู่ป.5/1 นะครับก็ไปอยู่กันได้ ไปหากันได้นะจ๊ะ เรียนปุญจิตวิทยาคมนะครับก็ ไปหากันได้นะจ๊ะ Sc gimther TV กับ อะไรนะ Sc gimther TV นะครับเฮ้ยผมไม่บอกชื่อผมแล้วกันไม่ไปหาเองนะก็ ไปเม้มถามมอสเองนะว่า ชื่อผมชื่ออะไรนะครับก็ไปเม้มกันดู นะจ๊ะ เอ้ยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับอยากจะบอกว่ารักจระเข้ครับ รักจระเข้มากๆเลยวันนี้โอ้ย เป็นคนรักสัตว์นะ รักสัตว์เลยนะครับรักโคตรรักสัตว์โคตรๆครับรักสัตว์รักสัตว์ ผมนี่มันคนรักสัตว์อยู่แล้ว นะครับก็ อะไรวะ <coughs> เจ็บคอว่ะ <coughs> จะพูดแต่ละทีก็เจ็บคอพูดไม่ได้แล้ว อันนี้ใช้สิ เรามันฟุ่มเฟือยใช้ไปเลยเราไม่จำกัดกับท่านวุ๊บ อุ้ยแทบไม่ทันมือแม่ง ต้องเชี่ยวชาญจริงๆครับ กว่าจะนี่ได้นะ โอ้โห ดูดิ สถิติผมตั้ง 500,000 เนี่ย กว่าจะทำลายสถิติตัวเองได้นี่มันนานจริงๆครับ โอ้โห โคตรจะดับเบิลนานครับ บึงตึง อุ้ย โคตรจะนาน นี่ เอาบันนี้ไปเลย สเก็ตที่แสนสุดยอดและโคตรจะแล้วโว้ย เฮ้อ โคตรไวเลย ปรับ อุ้ย น้องเสียงดังว่ะ โอ้ย โอ้ย ไปเลย ไปเลย อุ้ย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มปะ เออ 2 ทุ่มนะครับ น่าจะ 2 ทุ่มนะ เนี่ย เวลา 2 ทุ่ม น่าจะ 2 ทุ่มนะจ๊ะ ก็นะครับ ดวลกันได้นะจ๊ะ Sc gimther TV พูดอะไรย้ำๆ อยากให้แสนซับ ผมเปลี่ยน ใครที่ติดตามผมถึงแสนซับ แล้วผมจะบอกในคลิปนี้ว่า แสนซับปุ๊บ ผมแจก iPhone 6s นะครับ ไม่ใช่ iPhone 6 iPhone 6s นะครับ พูดจริงนะครับ ผมจะสุ่มแล้วส่งไปทางไปรษณีย์นะ น้องก็จะมาบอกชื่อด้วยนะว่า เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็น้องมาแล้วนะครับ ก็ต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ใส่สเก็ตไหม สเก็ตอะ บิวไม่ให้หนูเล่นด้วยอะ
พูดแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็บ๊ายบาย